ศาลหลักเมืองร้อยเอ็ด นะครับ ศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดคู่บ้านคู่เมืองร้อยเอ็ดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็น กลางบึงพระลานชัย ฝั่งนี้เป็นโรงเรียนอาชีวะ ไปรษณีย์ โทรศัพท์ TOT แคท นี่เลย สถานีตำรวจ ธนาคารออมสิน ประตูสาเกตนครแล้วก็หอโหวด นะครับ โอ้ไม่มีโอกาสขึ้นมาไหว้ อยู่ตั้งนานไม่ได้มา นี่เลย ศาลหลักเมือง ร้อยเอ็ด บึงพระลานชัย ทางเข้า บึงพระลานชัยครับ เสียงแดงนู่น ดูมันรอแล้วมันยืนรอแล้วมันค้ำแมวรอมันชี้หน้าครับมัน นี่ อ่ะ ฝั่งนี้เป็นแฟลตตำรวจ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โอ้ต้นไม้บางหน่อยวัดบึง เดี๋ยวไปตรงนู้นนะครับไปกินส้มตำ กินตำมะม่วงตรงนู้นโน่น ตำมะม่วงฮะ นี่เลยเป็น ตาจังหวัดร้อยเอ็ด ฮะนี่ เนี่ยตาประจำจังหวัดร้อยเอ็ด พระลานชัย อันนี้เป็นเทศบาล ร้อยเอ็ด ไปไหนเป็น สวนสมเด็จศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดนะฮะ สวนสมเด็จศรีนครินทร์ก็อยู่หลังหอโหวดนี่แหละครับ เขาย้ายชื่อมา บรรยากาศ เนี่ย ปั่นเรือ ซูมกัน นู้นเป็นวัดบึง วัดบึง วัดบึงพลาญชัย เนี่ย มาครอบครัวครับ นั่งเรือ ขณะนี้เวลาบ่าย 3ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อย นะครับกินส้มตำกันฝั่งนู้นเดี๋ยวไปรีวิว